ฮัลโหลนะคะลูกค้านะ มาจัดเลยนะคะสำหรับฝาไม้นะคะ ฝาไม้ยางชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ฝาไม้ยางสวยๆยาวๆเลยนะคะไม่เออไม่ยาวมากเท่าไหร่ ยาวแปดศอกนะคะ สามศอกแปดศอกสองศอกนะคะ ลูกค้าเนาะตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้หนึ่งตรงนะคะ ลูกค้าอ่า นะคะ ตรงนี้หนึ่งตรง นะคะ แล้วก็มาอยู่ข้างหลังนะคะสำหรับไม้ยางเนาะ ไม้ยางข้างหลังนะคะ เดี๋ยวนิชาจะเหมาไปเลยนะคะสำหรับไม้ยางนะคะ อ่าสำหรับไม้ยางชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้า นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับไม้ยาง อาจจะสั้นนะคะหนึ่งศอกสองศอกสามศอกนะคะ ลูกค้า นี่นะคะหนึ่งตรงข้างหน้าแล้วก็นี่อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่ นะคะ นะ ห้าตรงนี้จัดเหมาไปเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปเลยนะคะ ห้าพันค่ะลูกค้า ชุดนี้ห้าพันไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้าสำหรับแม่ยางท่านใดต้องการนะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้าห้าพันนะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ ลูกค้านะคะ รีบทักมาด่วนเลยนะคะ